เอาคือมาตีกัน
อีหยัง มึงเป็นอีหยังกันแท้ อยากได้ อยากได้ อยากได้อีหยัง
ตีมันคักแท้
อยากได้หยัง
มันบอกว่าฟังหาแล้ว
อยากได้หยังก็บอกทุกกันฟังตัวละ
มึงสิเอาหยังสิเอาค้อนกูเต้
อย่าตีลูกอย่าตีลูกอยากได้หยังอีหลา
ถามดีๆถามดีๆ
อีหลาอยากได้หยังโอ้เศร้าเศร้าเศร้า แม่มันหายจนมันกัน แม่งมึงกันหรือมึงบัญชีเลย
คนหลวงหลายจะเดี๋ยวจะเข้ามาขายหน้าขายตาแม่
ก็บอกว่าอยากได้เนาะ อีหลาอยากได้หยัง อยากได้น้องไดมอนด์ โอ้ เข้าใจแล้วเป็น FC น้องไดมอนด์
อยากได้ไดมอนด์เป็นแฟน
อีหลา ตอนนี้บ่ทันได้มีดอกน้องไดมอนด์บ่ทันหอดเวลา
เขาหัวก็เปิดตัวบอดมึงสิมาอยากได้ไดมอนด์หยัง
นี่เอาไอ้ไดโมนี่ก่อน ว้าวเท่ากระเท่าไว้
คำว่ากูเถ่ามึงเมื่อบ้านเมื่อขาพ่อมึงถิ่มเด้อ
ไป
เดี๋ยวกูถามก่อนเนี่ย
เป็นหยัง
คนจะในมือคือกระป๋อมลอกคราบแท้
เจ้าก็ไปหาตีตะลูกตะเต้า
มึงพันบอกเขาสอนรองหันมาบอก
กูก็เลื่อมเหลียวเห็น
มัมแม่
อีหลา มันคือตะบักปล่อยไฟตะใจจอยแท้ อันผู้สาวครับคือเป็นตังหักแท้ครับอันบ้านอยู่ใส่เนาะครับขอบอกน้ำแม่เด้อครับอายุเธอใจแล้วครับมีแฟนเราไปแล้วครับขอจีบได้บ่ครับ ขอนั่งใจๆเด้อครับ เอ้ยอยากมอมลึด
โอ๊ย โอ๊ยหำลูกคอยจังสันหามันใส่ลงหำเฮ็ดจังไดหันน่ะ
มงจะไหนมันมองบอกพี่พวนที่หัน
ให้พอขอเจ้าปะคอกังจะไปใกล้ตี
ของเจ้าบ่มีที
ฮะ
เดี๋ยว
ไม่หยัง
มันจะบ้านไหนก่อน
เนี่ยมาแต่บ้านแดงนี่ล่ะ
มันบ้านแดงนี่ละเอาคนบ้านแดงที่ก็มีที
คนบ้านแดงข่อยงามเบิดทุกคนตัว ขอเสียงพี่น้องไทยบ้านแดงหน่อยแล้ว นั่นเห็นบ่ผู้ห้องจังสันนาคือข่อยเบิด
นะกันด้วยบอก
โอ้ยขนาดที่เจ้าเนาะ
เป็นหยัง
ที่ขอเว้นที่ขอกินข้าวห่วมผ้า
มันเป็นหยัง
ปากนั่นก็เป็นสัตว์ปาก
เอาปากเขากับปากจังสิแต่เดี๋ยวปากงามปากกระจับ
ปากกระจับ
จ้าปากกระจับนกเขา
อันไม่ยังถามเพื่อนแน่อัน
ไม่นั่นก็ว่า
อันนี้แหละอีลูกสาวมันแอมากพอยากเบิ่งพระเอกสันเด้
อยากเห็นพระเอก
อยากเห็นพระเอก
อันพระเอกวงอื่นก็เคยเห็นแล้วว่าท่านไหนเคยเห็นแต่วงนี่ล่ะ
พระเอกเสียงอีสานไม่เคยเห็น
จ้า
เดี๋ยวเรียกยีเล่ากำลังรับสมัครตัวพระเอกนางเอก
โอ้เรื่องอีล่างกันยังยุติเม
ยังตัวล่ะจ้า
โอ้พอ
เอาต้องมือกูจะเป็นเนาะ
หาลังมือกระแตงเป็นไม่ยิ่งหาลังมือกระแตงเป็นผู้ชายถนัดสับสนทางเพศ
เอาอันนี้มันนี่ต้องห่วงกินข้าวก็ได้กินพ้นก็ได้
โอ้
แม่เบิ่งน้องไดมอนด์
โอ้
พระเอกครับ
แต่ยังมาเบิ่งพระเอกว่าสิเป็นเอาไดมอนด์มาแต่
มาแล้วมาแล้วไดมอนด์ฤทธิไกรมาแล้ว
ไหนล่ะ
อ้ายมันกันรอเนาะ ผู้บอตั้งแต่มือที่เจ้านั้นย่างเข้ามา เจ้าผู้บอนอน้องลาเพราะปานฟ้าเปิดปองส่องทางให้ ที่ผ่านมา ลูกโชคชะตามันคอยชีวิตแทบสู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตอาย มีเจ้าเข้ามาประคอง สิยกให้น้อง เมื่อทั้งหัวใจของอายดวงนี้ กะจักว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายได้ สำได้ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่า ให้สายแน่นเพิ่นเจ้าหนาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อ ชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำลำแยงหักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต บ่มีคำสัญญาใดๆมีแค่หักจากหัวใจ ที่ยกให้เจ้าเบิดชีวิตอาไป สาธุเด้อให้ได้เป็นคู่สมดังมโนหมายได้หักกันแล้วก็บ่อยากเจ้าจากไกล ลาลาย จากกัน เขาว่ากันว่าคนหน้าตาดีมักจะอยู่ด้านหน้าเวที ขอเสียงคนหน้าตาดีดังๆเลยเด้อ โอ้ยเอาขอบคุณครับ สิยกให้น้อง เปิดทั้งหัวใจของอายดวงนี้ กะจักว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายได้ สมได้ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้น เจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำ ว่า ให้ใส่ สุดยอดเลยให้สายแน่นเพิ่นสู้คำลำเงิน หักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ให้บุญนำพาหัวใจ โอ้ยมันคือพองเด้อมองนี่ มอง
โจ้
รับรางวัลนะลูกรับรางวัลแน่
ท่าทางจะได้มาคือคักแท้
คือครับ คือครับ
คือพอมันครับ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกกำลังใจ
ครับ
ผู้ใดเอากำลังใจมาให้ด้านหน้าเวที
จ้า
ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้ง อยู่แดงมีฮี่สุขภาพแข็งแรง เจ็บแข้งเจ็บขาก็ขอให้เศร้าเจ็บเศร้าปวดเด้อ ส่วนผู้ใดว่าท่านให้กันนั่งเจ็บนั่งปวดอยู่หันละ
เฮ้ยเด็กก็ขอบคุณมาทุกคนมาตั้งบุญเนี่ยบุญพี่น้องคนจะให้กำลังใจ
ขอบคุณครับ
ให้กำลังใจ
เดี๋ยว
อ่ะ
ใส่เงินเป็นได้ไหนมอนแต่ซุ่มยืนโพโวเพ่เพ่อยู่นี่ใส่ว่าเป็นเด้
อยากได้บ่ยากอยากได้บ่ยาก
จะได้แค่ไหนพอ
เสียยามัน
โอ้ เอาผ่า
เอ้าคือได้ยินว่าเรื่องอีลานเพิ่นรับสมัครพระเอก
กำลังรับสมัครตัวละลูก
โอ้ย
อาฝ่ายจะเป็นผู้บริหาร
ให้ผมอยู่น้ำเลยว่าอะไร
เฮ้อ
ให้ผมอยู่น้ำเนี่ย
พี่น้องครับไดมอนด์สิขออยู่น้ำเลี้ยงอีลานมานะ
เดี๋ยวเสียงอีสานมันเป็นยังไงอยู่นี่
โอ้ ผมบ่อยู่ละเสียงอีสานน่ะ
เป็นยัง
โอ้ยงาข่อยแม่
งานนก
เราเขียดให้ข่อยเราด่าข่อยแต่เพื่อนเราศูนย์เราเขียดเราด่าเราไล่ไปนี้แต่เสียงอีสานแล้ว
เว่าล้างห้างเว่าล้างห้าง
เกลียดเรื่องหยัง
เราไม่ได้ยินหรอก
เกลียดเรื่องหยัง
ข่อยไปรักบักหน้าเรา
ใหญ่สิเว้าสู่ฟังอีกเรื่องหนึง
มาอีน่าใจไหน
อันบักนาวหันเพิ่นขี่ที่แต่ใด
เออ
เดี๋ยวนี้มีนักขี่ที่ไหม
อีหยัง
อะไร
สวนบักพริก บักพริกเข้าดกงามงาม
โอ้
เอออันขี่ที่ว่าไปซื้อปุ๋ยขี่งัวจักเทียเด้ ไปตักเอาขี่อยู่หลังหอหมอลำหันแม่มันใจปลูกบักพริก
อีหางเอ้ย ไม่บานมา
จังได
มันสอมา
เออ
สูสู ทีหอนไม่เจะของไหม
ไม่สิเขาง่ายบ่สูสิเขาง่ายบ่ ฮะขณะที่ปนิสุกกับไปรักดอกพี่ก็เพียกูนั่น ขอเสียงให้ได้
ก็ได้ยินไปดิ เอาไปแล้วก็ได้ยิน
มันเป็นธรรมชาติว่า คันบ่รักกินมันก็แซ่บ
เออ
ถ้าลูกหลานเขา
อันแม่คอยถามอีกแม่
หยัง
จะปลูกแบบไหนจะก็ปลูกงามแท้แท้
เอ้าปลูกว่างามยังไงกูไปซื้อมามันดกเลย
บ่ อันตอนแรกจังสิกะงามอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าอันตอนปลูกบ่บักงามก็บักพริกแหล่แหล่
ว้าย ต้องขายแม่ครับ
เอียงแม่เลย
ไม่
หมอลำดารามาแล้วนะพี่น้องเด้อ
มอนลูกชิ้นเฮ็ดใหม่ๆ มอนมอน มอน ลูกชิ้นต้มมาใหม่ๆเด้อ
นกลงฟ้า บินมาไม่มีจุดหมาย หนาวเหน็บจนเจ็บสะเทือนไร้เพื่อนร่วมทางหวั่นไหว หนาวใจจนไร้แรง นกลงรัง